สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะงดการเล่าเกี่ยวกับการทำสงคราม แต่จะมาเล่าเกี่ยวกับตำนานของไทย ที่มีการเล่าขานกันมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือตำนานปู่โสมเฝ้าทรัพย์ สถานที่ที่ถูกเล่าขานนั้นก็คือ วัดกุฎีดาว วัดกุฎีดาว เป็นวัดร้างโบราณที่ตั้งอยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา ถูกสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลาย และได้รับการปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ในสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ อายุของวัดแห่งนี้ หากนับจากช่วงเวลาที่มีการบูรณะครั้งสำคัญ และวัดเป็นที่รู้จักในสมัยอยุธยาตอนปลาย จนถึงปัจจุบัน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดกุฎีดาวจะมีอายุประมาณ สามร้อยห้าสิบ ปีขึ้นไป และตำนานที่มีการเล่าขานกันมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือ ตำนานปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ที่เชื่อกันว่าเป็นวิญญาณที่คอยเฝ้าสมบัติที่ถูกฝังอยู่ภายในบริเวณวัด ทำให้วัดนี้ถูกกล่าวถึงในแง่ของความศักดิ์สิทธิ์และความลี้ลับ ตำนานปู่โสมเฝ้าทรัพย์ที่วัดกุฎีดาวเป็นที่เลื่องลือมาก เล่ากันว่าในช่วงเวลาที่มีสงคราม การปล้นสะดมเป็นเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้เกิดการฝังทรัพย์ เมื่อมีข้าศึกมาล้อมเมือง หรือมีการสู้รบ ประชาชน ขุนนาง และกษัตริย์ที่มั่งคั่ง จะนำทรัพย์สมบัติมีค่า เช่น ทองคำ เพชรนินจินดา และพระพุทธรูป ไปฝังซ่อนไว้ในที่ลับ เช่น ใต้ฐานเจดีย์ ใต้โบสถ์ หรือในกรุ เพื่อไม่ให้ถูกข้าศึกยึดไป เมื่อบ้านเมืองล่มสลาย ผู้ที่ฝังทรัพย์ไว้บางส่วน ก็เสียชีวิตในสงคราม ถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลย หรือต้องหลบหนีไป ทำให้ไม่มีใครกลับมานำทรัพย์สินนั้นคืน ทรัพย์สินเหล่านั้นจึงกลายเป็นสมบัติที่ถูกทิ้งร้าง และไม่มีเจ้าของที่ยังมีชีวิตอยู่ เพื่อให้แน่ใจว่าทรัพย์ที่ฝังไว้จะไม่ถูกขโมย หรือเพื่อปกป้องทรัพย์สมบัติจากโจรและผู้ลักลอบขุด เจ้าของทรัพย์จึงใช้ความเชื่อทางไสยศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้อง ก็คือการผูกวิญญาณให้เฝ้าทรัพย์ ความเชื่อที่รุนแรงและมืดมนที่สุด เชื่อกันว่าเจ้าของทรัพย์จะทำการฆ่าข้าทาส บริวาร หรือแม้แต่บุคคลอื่นที่ไว้ใจ แล้วทำพิธีผูกดวงวิญญาณของบุคคลนั้นไว้กับกองสมบัติ เพื่อให้วิญญาณซึ่งเชื่อว่าเป็นโอปาติกะ หรือเปรตอสุรกายที่หวงแหนทรัพย์ คอยปกปักรักษาทรัพย์สินไม่ให้ใครนำออกไปได้ ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ จึงเป็นคำเรียกขานที่ใช้เปรียบเปรยถึงวิญญาณที่ทำหน้าที่เฝ้ารักษาสมบัติที่ถูกฝังไว้ใต้ดิน ที่วัดกุฎีดาวก็มีความเชื่อและเรื่องเล่าที่สอดคล้องกับเหตุการณ์เหล่านี้ โดยเฉพาะในช่วงที่กรุงศรีอยุธยาใกล้จะแตก และมีทรัพย์สินจำนวนมากถูกนำมาฝังซ่อนไว้ตามวัดวาอารามต่างๆ มีผู้คนเล่าต่อๆกันถึงการแสดงตัวของปู่โสม ที่มักจะแสดงตัวในรูปแบบที่น่ากลัว เพื่อเตือนผู้ที่คิดจะลักลอบขุดสมบัติ เช่น วิญญาณหัวขาด ที่วัดกุฎีดาว มีตำนานที่โด่งดังระบุถึงปู่ผาด ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ซึ่งปรากฏเป็นชายรูปร่างสูงใหญ่ ในชุดนักรบโบราณ ไม่มีศีรษะให้เห็น เชื่อกันว่า ปู่ผาดคืออดีตขุนนาง หรือทหารเอกในสมัยอยุธยา หรือบางตำนานระบุว่าเป็นทหารเอกของพระเจ้าอู่ทอง หรือพระมหากษัตริย์ในยุคต้นของกรุงศรีอยุธยา และอาถรรพ์และคำสาป ผู้ที่พยายามขุดหาสมบัติ มักจะประสบกับเหตุการณ์ประหลาด อาการเจ็บป่วยอย่างกระทันหัน หรือแม้แต่ประสบเคราะห์กรรมจนถึงแก่ชีวิต เชื่อว่าเป็นผลจากคำสาปของปู่โสม คำสาปเคราะห์กรรมและโรคภัย ผู้ที่ลักลอบขุดทับได้ไป จะประสบกับความวิบัติในชีวิต การเป็นบ้าเสียสติ เช่น เรื่องเล่าจากเหตุการณ์ขุดกรุวัดราชบูรณะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่ระบุว่าคนร้ายที่ขุดได้ทรัพย์สินไปบางคน เกิดอาการสติฟั่นเฟือน ความล่มจมทางการค้า ร้านค้าหรือบริษัทที่รับซื้อทรัพย์สินที่ได้มาจากการลักลอบขุด จะประสบกับความหายนะ หรือเจ๊งไปตามๆกัน การเสียชีวิตอย่างกระทันหัน ผู้ที่ผิดต่อคำสาปอาจต้องเผชิญกับภัยพิบัติ หรือเสียชีวิตด้วยสาเหตุที่ไม่คาดคิด และคำสาปความล้มเหลวในการนำทรัพย์ไปใช้ แม้จะขุดสมบัติขึ้นมาได้ แต่ทรัพย์เหล่านั้นมักนำมาซึ่งความไม่สงบสุข หรือไม่สามารถนำไปใช้ได้จริงตามความตั้งใจของผู้ลักลอบ ในตำนานโบราณเชื่อว่าคำสาปจะทำให้ทรัพย์สินที่ขโมยไป ไม่สามารถสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ผู้ครอบครองได้ ความเชื่อเรื่องอาถรรพ์ปู่โสมยังคงเป็นเครื่องเตือนใจถึงการเคารพสมบัติโบราณ และการหลีกเลี่ยงการลักลอบขุดค้นโบราณสถานของชาติ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า